ต้นจามจุรียักษ์มีอายุมากกว่าเรา40กว่าปี
ทำให้เป็นหลักฐานว่าฉันต้องใส่แมสไปตลอดชีวิต
ต้นจามจุรีหรือต้นฉำฉาหรือต้นก้ามปู มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้
คุณสักคำ
ยอดแผ่กว้างคล้ายร่ม
ระวังเดินเหยียบหมา
มีเปลือกสีดำ ลักษณะเนื้อไม้มีลวดลายสวยงามสวยงาม แก่นสีดำคล้ำคล้ายมะม่วงป่าหรือวอลนัท มีความชื้นในเนื้อไม้สูงมาก แต่ไม่ควรเอามือไปจับดูนะคะ ลักษณะลำต้นแข็งแรง 10 คนโอบค่ะ ที่อยู่ของต้นจามจุรียักษ์ ที่อยู่หมู่ 5 บ้านเขาตก หมู่บ้านกสิกรรม ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมืองกาญจนบุรี ต้นจามจุรียักษ์ตั้งอยู่ในความรับผิดชอบของกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่
ไม่เหนียวมามั้งเหรอที ธรรมชาติเธอต้องมี prop นี่นา
1 กองการสัตว์ทหารบก สูงเกิน สำหรับสรรพคุณของต้นจามจุรี
กินส้มตำและสาด
เปลือกของลำต้นบดให้ละเอียดใช้เป็นยาสมานรักษาแผล เปลือกจากลำต้นใช้รักษาอาการท้องบิดและท้องเสีย เมล็ดมีรสฝาด เมา แก้ เกลื่อน เรื้อน กาก นี่ไงคะ ใบมีรสเย็น ใช้ต้านพิษปวดแสบปวดร้อน เมล็ดก็ใช้รักษาอาการท้องบิดและท้องเสียเช่นกัน และบริเวณโดยรอบก็ปลูกต้นไม้นานาพันธุ์เป็นเพื่อนต้นจามจุรีซึ่งมีอายุกว่า100 ปี มะลิดอกไม้ สัญลักษณ์แห่งวันแม่ ดอกเข็มใช้ในพิธีไหว้ครูแพร่พันธุ์ด้วยการตอนและปักชำต้นจามจุรีเป็นที่สักการะของประชาชนทั่วไป และแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่กัน มีสินค้าพื้นบ้านมาจำหน่ายในราคาถูกๆ อยากจะซื้อแต่ไม่รู้จะขนอย่างไร
อ๋อนี่มะขาม